สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา <coughs> เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะมาเบิ่งน้องฟ้าใสครับ ชาโลเล่น้อยผมครับอายุได้5 เดือนแล้วพี่น้อง5 เดือนแล้ว บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งโดนแล้วเนาะเป็นเดือนแล้วมั้งเนาะเกือบเดือนแล้วล่ะผมว่า นี่ก็ น้องฟ้าใสก็เข้าได้ ย่างเข้าเดือนที่5พี่น้องเอ้ยเข้า5 เดือนแล้ว5 เดือนแล้ว5 เดือนครับ5 เดือนแล้ว <coughs> กินยาดีพี่น้อง ผุนแม่ก็อยู่ตั้งผุน <laughs> ลอง บ่ทันได้ผูกกับแม่เขาให้เขาได้เล็มหญ้าแถวนี้กัน เดี๋ยวเขาไปผูกกับแม่ครับ มื้อนี้อากาศครึมๆฟ้าครึมฝนพี่น้องเมื่อคืน หมู่บ้านนี่ฝนตก2 มื้อติดต่อกันแล้วฝนตก น้องฟ้าใสก็กำลังใหญ่ครับพี่น้อง กำลังใหญ่กำลังงามขึ้นมา หลังกำลัง ดากออกแล้วพี่น้อง <laughs> ดากออก หลังก็ปีดปีดแน่ พี่น้องเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องเบิ่งอย่างหนึ่งตอนแรกผมนึกว่าแต่ อิหยังติดน้องฟ้าใสเด้พี่น้องเห็นบ่ จุดดำๆ2จุดอยู่น้อง อยู่ไกลๆขาเขานะ ตอนแรกผมนึกว่ายังติดเด้ วันนี้ผมมาสังเกตเบิ่งอ้าวมันบ่มีหยังติดนี่ว่ะ ผันมาเบิ่งดีๆแบบก็คือขนพี่น้อง ขนดะขนไอ้ขนสีดำ เป็น2จุดอ่ะ2แต้ม คือยังกับแม่นคนเป็นปานพี่น้องเห็นบ่ มองสิซูมไปไกลๆเห็นบ่พี่น้อง นั่น จุดดำๆ2จุด ตอนแรกผมนึกว่าแต่ยังติด <laughs> นึกว่าแต่ยังติดเขานะ ผัดเบิ่งไปเบิ่งมาเฮ้ยมันเป็นขนนี่ว่ะ ขนดำๆผมก็เลยว่ามีส่วนข่ายแม่2จุด <laughs> แม่เพราะว่าแม่เขาสีดำเนาะ แม่เขาสีดำอันนี้ ลูกออกมา มีแต่ตัวขาวนั่นพี่สาวเขานะก็ขาว น้องฟ้าใสนี่ก็ขาว ก็เลยว่ามีจุดดำอยู่2จุด <laughs> ก็เลยว่าไอ้หางมันดำๆมันก็บ่เป็นเรื่องแปลกมันบ่เป็นเรื่องแปลกหยังเนาะ แต่ว่า ในลำตัวเขาอ่ะมัน มีสีดำแตะ แซมนั่นพี่น้องมันก็เลยแปลก ผมก็เลยว่ามีส่วนข่ายแม่ตัวนี้ มีดำอยู่2จุด <laughs> ถ้าแม่เป็นคนก็เป็นปานนะพี่น้องเนาะเห็นบ่ ถ้าว่าเป็นลักษณะนี้ได้เป็นปานแหละ กินหญ้าเก่งครับพี่น้อง กินกุกๆเลย บ่ค่อยติดหมู่ดอก ไปหาหมู่ก็แป๊บเดียวก็แยกตัวออกไปกินหญ้า กินดีครับกินหญ้ากินดี เดี๋ยวอีกหน่อยก็เข้าคอกแล้วพี่น้องเอ้ย เขาเริ่มไถกันแล้ว <coughs> หม่องผมเลี้ยงนี่ก็เขาก็ไถหลายเจ้าเลย วันนี้ก็สิบ่มีหม่องเลี้ยงก็ เข้าคอกก็บัดนี้ วันนี้ก็เข้าคอกกินฟางกินหญ้าที่ปลูกไว้ ประมาณนั้นแหละพี่น้อง พอนี้มันก็เข้าพฤษภาแล้วเนาะ วันที่10 11 12เหรอพฤษภาแล้ว อีกบ่โดนก็ กลางเดือนนี้แหละค่อนๆไปหาปลายเดือนนี้แหละนะครับ ไถกันหมดแล้วพี่น้องเดือน บางคนเขาก็หว่านไปแล้วเด้เขาหว่านไปแล้ว ปลาย น่าจะสิ้นเดือนนี้แหละน่าสิหว่านกันแซวๆล่ะ นี่แหละครับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง หลังจากฝนตกใหม่เมื่อคืนครับ ตกมา2มื้อติดแล้ว มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เด้บ่มีแดด แน่บ่แล้วหน้าฝนก็น่าสิตก ฝนตกทางอื่นน่ะได้ยินเสียงฮ้องบึมๆๆอยู่ของเช้า ของตอนผมสิออกมา นี่แหละครับ เอาน้องฟ้าใสมาฝากครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งโดนแล้วเนาะหลาย เป็นเดือนก็ว่าได้แล้ว <laughs> จน ตอนนั้นก็ถ่าย น้องฟ้าใสอายุเท่าใด4เดือนเนาะตอนนี้เขา5เดือน ฟ้าใส ฟ้าใสคิดถึงแม่บ่อีหล่ะ ฟ้าใส คิดถึงแม่บ่ ฟ้าใสว่าแม่โกหกหนู แม่บอกว่าจะมาอยู่กับหนูแต่แม่ไม่มา คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะโอกาสหน้า ถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่ครับ ก็สิยากๆแหน่ก็สิขี้คร้านแหน่ <laughs> ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้อง ให้พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คลิปนี้โอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ส่ำนี้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ